สวัสดีครับ พบกับผมนะฮะ Mister Book คนเดิมนะครับ หลังจากที่หายกันไปนานๆนะครับพอดี จะปิดเทอมนะติดสอบนิดนึงนะครับ โอเค อ่าสำหรับวันนี้ผมจะมาเอ่อเรื่องนี้คือมีคน ขอ มากใน Facebook และ YouTube เอ้ย เออ ถูกแล้ว แล้วก็ใน Skype ด้วยครับ บอก สอนวิธีเปิดเซิร์ฟนะฮะอ่า วิธีเปิดเซิร์ฟก็คือเปิดง่ายๆนะครับ อันนี้จะเป็นแบบเปิดพื้นฐานนะครับ ไม่ใช่เปิด Bukkit แบบมีใส่ plugin คืออันนี้เป็นแบบว่าเป็นเซิร์ฟ Minecraft ธรรมดานะครับ ไปเล่นกันเฉยๆนะครับ อ่า วิธีการนะครับ เริ่มจากแรก เข้าไปที่ minecraft dot net นะครับ อ่า เข้าไปนะครับ อ่า จะเป็นหน้าต่างแบบนี้นะครับ อ่า คลิกเข้าไปที่ดาวน์โหลดนะครับ อ่า อันแรกจะเป็น Minecraft for Windows อันนี้ไม่ต้องยุ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว Minecraft ของแท้นะต้องมี ไอ ดี แท้ถึงจะเข้าได้นะครับ อ่า นี่ครับ ดูที่นี่ครับ Multiplayer Server นะครับ อ่า คลิกเข้าไปที่ minecraft server dot exe นะครับผม โอเค โหลดมา เปิดโฟลเดอร์ที่บันทึกนะครับ อ่ะแป๊บนึง เละไปหน่อย เดี๋ยวจะให้ อ่า ปิดนะครับ แล้วมานะครับ โอเคนะครับ เราสร้างโฟลเดอร์ใส่กัน Minecraft Server อ่า ลากไปเสร็จนะครับปึ๊บ ดับเบิลคลิก run นะครับ นี่ครับ มันจะขึ้นหน้าต่าง Minecraft Server ขึ้นมานะครับ ปล่อยให้มัน respawn area ก่อนนะครับ อ่า มามามา คือถ้าเราไม่ปล่อยให้มันรันให้เสร็จนะครับ เราจะไม่สามารถตั้งค่าในเซิร์ฟได้นะครับ อ่ะ สมมุติ สร้างเสร็จแล้ว อ่ะ ลองเข้าเกมดูนะครับ อ่า เราเข้า host อ้าว ทำไมเข้าไม่ได้ อ้าว fail to log in user not premium นะครับ อันนี้คือปัญหาหลักเลยนะครับ ส่วนใหญ่คนเขาจะลืมตรงนี้กันนะครับ อ่า วิธีแก้ไขนะครับ เข้าเปิด Notepad ขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วลาก server property นะ เห็นไหมครับ ที่มีขนาดแค่ หนึ่ง เค บี ครับ ลากลงไป อันนี้จะเป็นข้อมูลในเซิร์ฟทั้งหมดเลยนะครับ อ่า เรามาดูกันเลย อันนี้ อ่า อันนี้ไม่ต้องสนใจแม่ง อันนี้คือ ครั้งแรกที่เราเปิดเซิร์ฟนะครับ เราเปิดวันที่เก้า ตอน สิบเอ็ดโมงนะครับ สามสิบแปด ก็คือตะเกียนะครับ อ่า แล้วก็อันนี้ก็คือ Allow Nether คือนรกนะครับ ตอนนี้เราเปิดไว้นะครับ แต่คือถ้าบ้านใครเน็ตไม่ค่อยดีนะครับ แนะนำให้เปิดเป็น false ก่อนนะครับ เพราะว่าไม่งั้นจะแหลกนะครับ อ่า false อันนี้ name level ก็คือ เอ้ย level name คือตั้งชื่อ world นะครับ อันนี้ไม่รู้อะไร ไม่ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้ก็ allow fight คือตีกันนะครับ ถ้าเปิด เออนี่คือเปิด for ไว้ คือจะตีกันไม่ได้นะครับ อ่า ส่วนอันนี้ก็ level seed นะครับสำหรับใครที่มี seed แล้วต้องการใส่มาในเซิร์ฟเวอร์ใส่ไว้ที่นี่นะครับ เวลารันเซิร์ฟมันจะขึ้นเป็น seed ที่เราใส่ไว้เลยนะครับ อ่า อันนี้ก็ max ไอ้นี่คือเป็นความสูงของการสร้างนะครับ สร้างได้สูงสุดห้าสองร้อยห้าสิบหกนะครับสองร้อยห้าสิบหกบล็อกขึ้นไปสูงๆเลยนะครับ อ่า ส่วน spawn N P C ก็คือไอหมู่บ้าน N P C นะครับ อ่า whitelist ตรงนี้ false นะครับ คือใครที่บอกว่าต้องต้องการใส่ whitelist ก็คือใส่ true นะครับ ใส่ true นะครับ แล้วก็คือ มาใส่ whitelist ที่ไอ้นี่อีกทีหนึ่งนะครับนี่เห็นไหมครับ whitelist ของโน้ตไอเนี่ยไอ notepad เนี่ย จะมี whitelist คือใส่ชื่อเพื่อนเราไว้ในนี้ได้ปุ๊บ แล้วก็ปิด แล้วเราก็รันเซิร์ฟใหม่อีกรอบหนึ่งจะได้นะครับ อ่า spawn สัตว์ เปิดไว้ อ่าปิดปิด whitelist แป๊บหนึ่งเขียนไงวะ อ๋อ อ่า online mode นะครับ นี่ครับ จุดสำคัญตรงนี้เลยนะครับ online mode นะครับ ไม่ควรจะเปิดเป็น true นะครับ เพราะว่ามันจะเข้าได้แต่ ไอ ดี แท้นะครับ อ่า นี่นะครับ ปรับเป็น false นะครับ อ่า พี วี พี เอ้ย พี วี พี กับ Auto Fight มันเหมือนกันป่าวะ ไม่รู้ดิ <laughs> ช่างมันเถอะ ผมก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ อันนี้จะเป็น Max Player เอ้ย Max Player ในเซิร์ฟเวอร์นะครับ มี ยี่สิบ คนแล้วล่ะ อันนี้จะเป็น Spawn Monster นะครับ อ่า โอเค นี่แหละครับ ส่วนใหญ่การปรับตั้งค่าเซิร์ฟพื้นฐานก็มีอยู่แค่นี้นะครับ กด save นะครับ ปึ๊บ ทำการรีเซิร์ฟเวอร์หนึ่งรอบนะครับผม โอเค รันขึ้นมาใหม่นะครับ คือเวลารันเซิร์ฟนะครับ คือต้องเปิดตัวนี้ทุกครั้งนะครับ Minecraft Server นะครับ กดรันนะครับ โอเคนะครับ รอโหลดก่อนเอา เพื่อน on เอ็ม อีก โอเคนะครับ อ่า ลองเข้าเกมกันนะครับ อ่า ปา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 เข้าไม่ได้วะ เฮ้ย ทำไมเข้าไม่ได้ อ่า ได้แล้วนะฮะ อ่า เห็นไหม เข้ามาได้แล้วนะครับ นี่คือเซิร์ฟเวอร์ของเราเลยนะครับ คือเปิดได้แล้วนะครับ เซิร์ฟเวอร์ตอนนี้ อ่า สำหรับการเปิดเซิร์ฟเวอร์ก็มีแค่นี้แหละครับ หลักการง่ายๆนะครับ อ่า โอเคนะครับ โอเค ปิดก่อน อ่า อ่า พับไปก่อนนะครับ โอเคแล้ววันนี้ผมจะมีโปรแกรมหนึ่งมานำเสนอนะครับ เป็นโปรแกรมลักษณะคล้ายๆกับ Hamachi นะครับ คือเป็นการเชื่อมต่อโดยการแลนกันนะครับ อ่า โปรแกรมนี้มีชื่อว่า Open VPN นะครับ อ่า เปิดขึ้นมา เปิด นี่ครับ สังเกตนะครับ มันจะเป็นจอแดงๆนะครับ ที่ขวาล่างนะครับ สองจอนะครับ อ่า กดคลิกขวานะครับ อ่า แล้วเข้าไปที่ เอ็ก จี Network VPN นะครับผม แล้วกด Connect นะครับ มันจะขึ้นหน้าต่างอย่างนี้มานะครับ รอสักครู่ให้มันเป็นสีเขียวก่อนนะครับ อ่า คือตัวโปรแกรมเนี่ยมันจะดีอย่างหนึ่งคือมันจะดีกว่า Hamachi นะครับ ไม่แหลกเท่า Hamachi คือ Hamachi จะแหลกมากนะครับ อ่า เฮีย ไอ พี อะไรวะ เฮ้ย ไอ พี อะไรอะไม่เห็น อ๋อ สิบจุดแปดจุดหนึ่งสี่ อ่ะ เราลอง ลองดูนะครับว่าจะได้ไหม สิบจุดสิบจุดแปดจุดหนึ่งสี่ นี่ครับ เห็นไหมครับ ได้เหมือนกันเลยนะครับ คือ เวลาเนี่ย เวลาให้เพื่อนนะครับ ก็คือเปิดตัวนี้ให้เพื่อนเปิดด้วยนะครับ แล้วก็ให้ ไอ พี ที่เราได้มา คือตอนขึ้นจอสีเขียวปุ๊บ มันจะเด้ง ไอ พี ขึ้นมาตรงขอบล่างนะครับ มันจะเขียนว่า สิบจุดสิบจุดแปด แล้วก็เลขลงท้ายสองตัว คือเวลารี Hamachi หนึ่งรอบ เอ้ย รี VPN หนึ่งรอบนะครับ มันจะเปลี่ยน ไอ พี ไปเลยนะครับ คือข้างหลังอ่ะ คือข้างหน้ายังใช้ สิบจุดสิบจุดแปด ทุก ทุกครั้งนะครับ แต่คือข้างหลังมันจะสุ่มออกมาให้นะครับ อ่า มันจะสะดวกคือไม่แหลกเท่า Hamachi นะครับ อ่า อ่า ส่วนเว็บโหลดนะครับ อ่า เว็บโหลดเดี๋ยวผมแปะไว้ให้ description นะครับ อันนี้นะครับ เว็บโหลด อ่า ปัญหาอย่างหนึ่งนะครับ คือตอนในเนี่ย ตอนลงอ่ะ มันจะมีแค่สามอันนะครับ มันจะมี policy setting about แล้วก็ exit นะครับ จะไม่มีสามตัวข้างบนนะครับ สามตัวข้างบนมันจะมีวิธีลง ตอน ตอนเราโหลดมานะครับ มันจะมีวิธีลงอยู่นะครับ ว่าลงยังไง คือถ้าไม่ลง ไม่ลงตามที่เขาบอกไว้นะครับ มันจะไม่ มันจะไม่มีสามอันบนอย่างนี้นะครับ คือผมแนะนำคือให้ล็อกอินอันที่สามอย่างเดียวนะครับ อันที่สอง อันที่หนึ่ง อันที่สอง อย่าล็อกอินนะครับ มันไม่รู้ดิ โอเค อ่า สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณที่รับชมมาตลอดนะครับ โอเคครับ ลองไปหัดกันดูนะครับ ว่าโปรแกรม VPN มันดีแค่ไหนนะครับ VPN นะครับ จะสามารถล็อกอินได้ทุกเกมส่วนใหญ่นะครับ คือตอนนี้เคาน์เตอร์ผม